เวลา 17:38 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดและพลโทนพดลปิ่นทองรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพร้อมอุปกรณ์ประกอบจำนวน100ชุดเพื่อนำไปช่วยเหลือในการฟื้นฟูทำความสะอาดบ้านเรือนราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และพระราชทานพระราชกระแสทรงชื่นชมและพระราชทานกำลังใจแก่จิตอาสาทุกภาคส่วนที่ร่วมกันให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที และสามารถบรรเทาสถานการณ์ให้คลี่คลายลงได้ตามลำดับ ซึ่งปัจจุบันปริมาณน้ำเริ่มลดลงประชาชนกลับเข้าพื้นที่เพื่อฟื้นฟูบ้านเรือนและทำความสะอาดแต่ยังคงเป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากมีดินโคลนที่มากับน้ำเป็นจำนวนมากทับถมอยู่และขาดแคลนเครื่องมือและอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำความสะอาดและฟื้นฟูบ้านเรือน ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพร้อมอุปกรณ์ประกอบจำนวน100ชุดให้แก่กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสำหรับนำไปช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัยซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่ช่วยทุ่นแรงในการทำความสะอาดและฟื้นฟูบ้านเรือนราษฎรที่สาธารณประโยชน์วัดถนนและสถานที่ราชการเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว